การสักยันต์คือการที่เราน้อมนำเอาคุณพระลงมาเป็นบทคาถาบทสวดมนต์ เป็นเลขยันต์ต่างๆ เป็นอัตลักษณ์ของไทย สักลงบนตัวเพื่อบันทึกความทรงจำ ความภูมิใจความประทับใจณขณะนั้น สักไปแล้วมีความเข้มแข็ง เข้มแข็งในด้านการใช้ชีวิต เป็นการใช้ชีวิตที่ถูกต้องมั่นคง ไม่เลี้ยวซ้าย ไม่เลี้ยวขวาออกนอกศีลธรรม เพื่อนำทางตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ครับ สวัสดีครับ ชื่ออาจารย์เหน่งคุ้มมันตลักษณ์นะครับ แต่คนจะรู้จักในชื่ออาจารย์เหน่งอ่อนนุช ทุกวันนี้อาจารย์ก็ประกอบสัมมาชีพด้วยการสักยันต์เป็นหลักให้ทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ อาจารย์ทำมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว เราจะทำเป็นภาษาอังกฤษซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะความตั้งใจเราเนี่ยต้องการให้ต่างชาติได้รู้จักในการสักยันต์ที่ถูกต้อง ไม่มีการหลอกลวงเขาให้เขามาสักนะครับ ให้เขารู้ความหมายของยันต์ แล้วก็นำไปเผยแพร่ด้วยความภูมิใจ ทุกคนที่สักอาจารย์จะภูมิใจว่าได้สักกับอาจารย์เหน่ง ได้เป็นลูกศิษย์อาจารย์เหน่ง เขาก็จะโชว์รอยสักเขาที่บ้านเขา แล้วก็จะแนะนำเพื่อนต่อๆกันมาครับ ก็ถึงว่าจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักในกลุ่มคนไทยเท่าไหร่ ณ ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นต่างชาติอยู่
Actually, that's the first one that I saw uh, in Google and stuff uh, when I write a Sak Yant uh, tattoo in Bangkok. And after this, I went to TikTok to see all the all the person that talk that talk about him. I didn't need to find another <laughs> one because I think I think this one is good.
จริงๆชื่อเหม่ง แต่คนไทยเพื่อนๆคนไทยก็จะเรียกเหน่งเหน่งเหน่งจนติดปากกัน ก็ประกอบอาชีพปกตินะครับ ออกแบบตกแต่งภายในทำอินทีเรีย เจอปัญหาชีวิตเครียดกับเรื่องงานมาก อยากจะหนีไปบวชสักพรรษาหนึ่ง ก็เลยไปบวชที่วัดจุฬามณี ก็พระในวัดท่านก็สักกันทุกคนเลย แล้วก็วัดจุฬามณีมีชื่อเสียงเรื่องของไสยเวทนะครับ ก็เลยซึมซับตรงนี้มา พอสึกแล้วเราก็ไปหาที่สักจริงๆ ท่านแรกก็คืออาจารย์ประโยชน์พรหมแดง ตอนนี้ท่านย้ายไปอยู่ที่อ่างทองนะครับ เป็นอาจารย์ท่านแรกในชีวิตของผม ที่ประสิทธิ์ประสาทและสอนวิชาให้กับผมนะครับ จนวันหนึ่งลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์ประโยชน์อ่ะ ท่านอยากให้เราสัก เพราะเห็นเราเคร่งครัดในเรื่องของคาถาต่างๆ เราก็เลยเอาวะลองดูลองสักให้ แล้วเขาสำเร็จ คราวนี้ก็เลยกลายเป็นปากต่อปาก ประกอบเราไม่ใส่ใจในงานที่เราทำอยู่ปัจจุบัน มาใส่ใจกับเรื่องพระเวท งานก็น้อยลง จนเราไม่มีงานทำเราก็ต้องเริ่มวิชาชีพที่เรามีคือการสักจนมาถึงทุกวันนี้ครับ พอเราสักเนี่ยก็เริ่มจากคนไทยนั่นแหละเราก็ต้องไม่ลืมต้นกำเนิดเราเราก็เริ่มสักจากคนไทยแล้วก็แนะนำเพื่อนฝรั่งมาสักรู้สึกว่าจะเป็นคนเยอรมันแล้วก็ระดับเอ่อด็อกเตอร์ด้วย ก็ทำให้เรามีความคิดตรงนี้ว่าเฮ้ยต่างชาติเขาระดับคุณหมอระดับจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์เขายังมาสักเลยแต่ทำไมคนไทยไม่เห็นคุณค่าของเราของสิ่งที่เราสักอยู่ก็เลยมุ่งมั่นที่จะทำตรงนี้ให้สำเร็จครับ จริงๆมีทุกวงการนั่นแหละไม่ว่าวงการการศึกษาวงการนักแสดงนักร้องนักธุรกิจต่างๆมีเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเป็นแบบมีชื่อเสียงนะครับก็ ท่านแรกเลยที่เข้ามาเนี่ยก็คือคุณสตีเวนซิเกิลท่านที่สองก็คือคุณบุ๊คชิลเคยเล่นเรื่องเอ่อบูรากูลมาก่อนล่าสุดก็คุณโอลิเวอร์ไซต์ต่อด้วยคุณเอ็ดซีแลน ในชีวิตไม่เคยของขึ้นแม้แต่ครั้งเดียว
แรง ให้เหมือนกับหลวงพ่อเปิ่นมาเป่าหัวเอามือลูบศีรษะเราแล้วก็เป่าหัว เสือสมิงมาเว้ย
ถ้าพูดถึงหลักของจิตใจคนไทยมีความศรัทธาในครูบาอาจารย์สูงมากสักยันต์เสือไปสักยันต์หนุมานไปและศรัทธาในสิ่งที่สักศรัทธาในตัวครูบาอาจารย์ประกอบกับบรรยากาศต่างๆกลิ่นธูปควันเทียนก็เกิดอาการอย่างนั้นได้ไหนจะเสียงสวดอีกล่ะ ต่างชาติเข้าใจดีกว่าคนไทยอีกเพราะเป็นเรื่องของจิตวิทยาต่างชาติจะเข้าใจเรื่องของความเป็นจริงเรื่องของจิตวิทยามากกว่าคนไทยฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้สึกขนลุกขนพองรู้สึกปิติน้ำตาไหลแค่นั้นเขาถือว่าที่สุดของเขาแล้วเราสักไปต้องการให้เป็นสติมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจให้เข้มแข็งไม่ได้หมายความว่าสักไปแล้วคุณจะถูกครอบงำด้วยวิญญาณของเสือวิญญาณของหนุมานถ้าอย่างนั้นถือว่าไม่ถูกต้องครับ ต้องเริ่มจากครูบาอาจารย์ก่อนเป็นผู้ถ่ายทอดอาจารย์ไม่ใช่รับเงินแล้วนั่งสักเสร็จกลับบ้าน อาจารย์ก็ต้องสอนความรู้ที่ถูกต้องให้เขาด้วยไม่ใช่สักเสร็จไปแล้วยุให้เขาของขึ้นเค้นให้หายใจแรงๆแล้วบอกว่าเนี่ยดีแล้วของขึ้นของฉันแรงอย่างนู้นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่เราก็ต้องให้ความรู้เขาที่ถูกต้องว่าเออคุณพักผ่อนน้อยนะคุณต้องตั้งสติให้มั่นคงนะก่อนที่จะปลุกของนะเราจะบอกเขาครับ เริ่มมาจากตัวอาจารย์เสร็จแล้วก็ตัวลูกศิษย์ที่สักคุณก็ต้องช่วยกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของสังคมไทยสังคมของการสักยันต์ที่ดีด้วย คำว่าผิดหรือถูกมันไม่มีหรอกทุกอย่างในโลกมันก็สมมุติทั้งนั้นแหละสมมุติตามความคิดของเราณตอนนั้นไงอีกสิบปีความคิดคุณเปลี่ยนคุณได้รับสารใหม่มาความคิดคุณก็เปลี่ยนด้วยแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนช่วยกันพัฒนาส่งเสริมเบื้องต้นเลยก็คือการวางตัวการปฏิบัติตัวนะครับทำตัวให้เป็นคนดีของสังคมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ภาพลักษณ์ของการสักก็จะเปลี่ยนไปเองเอาง่ายๆเลยนะในเมื่อเราเกริ่นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์กันมาตลอดเราอยากทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งมันเป็นแล้วมันไม่ใช่แค่การสักยันต์ครับที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันทั้งวงการสักทั้งวงการเลขยันต์คุณเคยเห็นกำไลหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้ใช่ไหมเลสหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้นั่นก็คือจิวเวลรี่ชนิดหนึ่งถูกไหมแต่ทำไมเราจะทำเป็นจิวเวลรี่ไม่ได้คนมองซอฟต์พาวเวอร์ว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงศิลปินเป็นหนังซึ่งพวกนี้ก็เหมือนไฟไหม้ฟางเท่านั้นเองพอเล่นจบแล้วคนเลิกดูแล้วก็จบแต่การสักยันต์มันไม่จบเพราะมันติดผิวหนังเขาไปตลอดชีวิตคนเห็นลายสักคนก็ต้องถามว่าคือลายอะไรสักจากที่ไหนอ๋อฉันสักจากประเทศไทยแต่ไม่ได้หมายความว่ามาที่ประเทศไทยแล้วจะได้รับการสักที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันให้ข้อมูลที่ที่ถูกต้องบางคนถือกระดาษมาแผ่นหนึ่งมีลายสักเลยเราไปร้าน tattoo shop เขาก็สักได้เป็นภาษาต่างดาวมองอ่านไม่ออกเขาก็เข้าใจว่าเป็นการสักไทยซึ่งเขาก็จะเข้าใจผิดอย่างเงี้ยไปอีกเป็นสิบสิบปีจนกว่าจะมีคนกล้าบอกความจริงเขาแต่ทำไมเราไม่ให้ข้อมูลเขาก่อนที่เขาจะได้รับการสักล่ะคุณไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ คุณมาไทยคุณไปสำนักไหนก็ได้ที่มีความน่าเชื่อถือไปได้ทุกที่ครับ Nobody Story เรื่องเล่าจากอาจารย์สักยันต์ไทย